เพื่อนๆครับมาชมกันอีกคลิปครับ นี่คลิปนี้ครับเป็นเมล็ดมะละกอเรดเลดี้นะครับ ที่ลุงบุญเก็บมาจาก ลูกมะละกอเรดเลดี้นะครับเรามาทำการเพาะนะครับ นี่ครับ ลุงบุญ ได้ทำการเพาะ แบบใหม่นะครับ เมื่อแช่เมล็ดไว้หนึ่งสัปดาห์ก็นำมาใส่ถุงเพาะชำนะครับใส่ถุงเพาะชำ นี่ครับใส่ถุงเพาะชำมาไว้ ก็เมื่อเริ่มที่จะหอกก็นำมาใส่ตะกร้านะครับแล้วก็ปิดไว้ด้วย พลาสติกใสนะครับวางไว้กลางแจ้งนะครับ เรามาดูครับว่าวิธีการเพาะแบบนี้นะครับ เมล็ดมะละกอฮอล อ่าเรดเลดี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ฮอลแลนด์นะครับ เป็นเรดเลดี้เขาจะหอกยากมากๆนะครับ นี่ครับ เรามาชมครับวิธีการ ทดลองเพาะนะครับเริ่มที่จะ แตกหน่อแล้วนะครับเริ่มที่จะแตกหน่อแล้วนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะได้ผลนะครับ เรดเลดี้นะครับ ที่นำมาจาก ลูก สดๆจากในสวนนะครับ นี่ครับลุงบุญก็ได้ทำไว้ประมาณสัก ห้าสิบนะครับห้าสิบ ถุงนะครับก็เริ่มที่จะหอกเลยนะครับนนครับเพื่อนๆครับ เริ่มหอกเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าการพิสูจน์ของลุงบุญนะครับ ในการเพาะเมล็ด มะละกอเรดเลดี้นะครับ ก็การันตีว่าที่นำมาจาก ลูกนะครับนำมาจากลูก ก็สามารถที่จะเพาะให้หอกได้นะครับสามารถที่จะเพาะให้หอกได้ นี่ครับ วิธีเพาะก็ แช่เมล็ดก่อนนะครับแช่เมล็ดก่อน แล้วก็นำประมาณสัก หนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับ แช่เมล็ดหนึ่งถึงสองอาทิตย์ ในระบบควบแน่นนะครับเพื่อนๆก็คงเข้าใจนะครับในระบบควบแน่นก็คือ แช่เมล็ดไว้สักสามสี่คืนล้างให้สะอาด แล้วก็ใส่ถุงพลาสติก ห่อด้วยผ้านะครับห่อด้วยผ้า สะอาดสะอาดนะครับแล้วก็ใส่ถุงพลาสติก มัดไว้แน่นนะครับประมาณสักสองอาทิตย์ แล้วก็นำเมล็ดมาลงถุงแบบนี้นะครับลงถุงเพาะชำแบบนี้นะครับ เราเริ่มหอกแล้วนะครับก็สามารถที่จะ การันตีได้ว่าเมล็ดมะละกอเรดเลดี้นะครับที่นำมาจาก ลูก ในสวนนะครับ ก็สามารถที่จะเพาะให้หอกได้นะครับ แต่จะ เป็นลูกดีหรือไม่นั้น ก็มาพิสูจน์กันอีกครั้งนะครับ เพราะว่าส่วนมากเมล็ดมะละกอ ต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์มะละกอ เรดเลดี้มักจะ เพาะเนื้อเยื่อกันเป็นส่วนใหญ่นะครับมักจะเพาะเนื้อเยื่อเป็นส่วนใหญ่ ของลุงบุญก็เริ่มที่จะหอกแล้วครับเพิ่งจะใส่ถุงเพาะชำได้ สองวันนะครับ เพิ่งจะใส่ถุงเพาะชำได้สองวัน ก็ เริ่มหอกให้เห็นแล้วนะครับ เริ่มที่จะ แตกตา เม็ดนะครับนนครับเห็นไหมครับขาวๆเห็นแล้วครับ เริ่มที่จะแตกตาขึ้นมานะครับ แตกหน่อ ให้เห็นแล้วนะครับ ก็ พิสูจน์ได้นะครับว่าเมล็ดมะละกอเรดเลดี้ที่ เราเก็บเมล็ด ด้วยตัวเองจากในสวนนะครับ ก็สามารถที่จะเพาะให้หอกได้นะครับ สำคัญครับเมล็ดมะละกอเรดเลดี้เขาจะมีเมล็ดน้อยมากๆครับ มีเมล็ดน้อยมากๆนั่นครับเริ่มที่จะแตกหนอแล้วนะครับเริ่มแตกหนอแล้ว ก็จะมีเมล็ดน้อยแล้วก็ เป็นเมล็ดที่ ลีบเป็นส่วนใหญ่นะครับเมล็ดที่ลีบเป็นส่วนใหญ่ สัก สี่ห้าลูกก็จะได้นิดเดียวเองครับ ต้นมะละกอเรดเลดี้เป็นต้นกล้าที่แพง ก็ว่าเพราะเหตุนี้แหละครับ ในการเพาะในการเก็บเมล็ดจะเก็บได้ยากมากๆครับ ก็เลยทำให้ต้นกล้าที่ผ่านการ เพาะเนื้อเยื่อ ราคาสูงนะครับ แต่ ก็สามารถที่จะการันตีได้นะครับว่า ต้นกล้าที่เพาะผ่านการเพาะเนื้อเยื่อนะครับจะให้ลูก ที่เยอะนะครับต้นแข็งแรงนะครับ ทนทานต่อโรคนะครับ นี่เป็นการทดลองของลุงบุญนะครับ ว่าจะเพาะ เมล็ด จากลูกหอกหรือไม่หอกครับ ก็สามารถที่จะการันตีได้ว่าหอกครับ แต่ จะทนทานต่อโรคจะแข็งแรงหรือไม่จะให้ผลดกหรือไม่นั้น ต้องรอกันอีกนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม การเพาะ พิสูจน์เมล็ด เรดเลดี้จาก ลูกที่เราเอามาจากในสวนนะครับ ว่าสามารถที่จะเพาะให้หอกหรือไม่นะครับ ก็สามารถที่จะเพาะให้หอกได้นะครับ แต่เมล็ดในการเก็บจะเก็บได้น้อยนะครับ เขาจะไม่ค่อยมีเมล็ดนะครับ จึงทำให้ต้นกล้า มะละกอเรดเลดี้มีราคาสูงนะครับ ก็ตกอยู่ในประมาณต้นละ แปดสิบบาทนะครับ ตกอยู่ในต้นละแปดสิบบาทนะครับ แต่ก็คุ้มนะครับถ้าเพื่อนๆสั่ง ต้นกล้าจากห้องแลบ ที่ผ่านการเพาะเนื้อเยื่อนะครับ การันตีได้ว่าลูกดกนะครับ ต้นแข็งแรงต้นกล้าแข็งแรง นะครับ ก็ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชม แก้การพิสูจน์ว่าเมล็ดมะละกอเรดเลดี้ที่นำมาจาก ผลสุกจากในสวน เขาจะหอกหรือไม่หอกเท่านั้นนะครับก็สรุปว่าหอกครับ แต่จะ แข็งแรง สมบูรณ์ให้ผลดกหรือไม่ นั้น ยังไม่การันตีครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงบุญก็คงมีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ